สิบ โอ้โห ดอกนี้อีกหกสิบได้อยู่ ได้อยู่ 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 ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคย วันนี้นะคะ Pony อยู่ที่หน้าเกมโลมาพัดของค่าย AMB เบ็ดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าจะรอดหรือเปล่า ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันเนาะ ได้หรือเสียไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดู ก็เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ไป เดี๋ยวเราจะลองดูว่าจะรอดหรือเปล่า ใครที่สนใจจะลองดูก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ ไป วันนี้เอาทุนมา หนึ่งพัน บาทท่านผู้ชม เดี๋ยวเล่น bet สักประมาณ สามสิบ บาทพอนะคะ เข้ามาข้างในเกมมันมีซื้อโบนัสได้ด้วยท่านผู้ชม เกมแต่ก่อนมันซื้อไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้มันซื้อได้แล้วนะคะ ก็จะซื้อได้ประมาณสักพันห้านะ bet สามสิบ แต่เราจะไม่ซื้อนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะ เกมค่ายนี้จะปรับเป็นเทอร์โบให้เราเลย ถ้าไม่อยากเล่นแบบเทอร์โบก็ไปปิดตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยปิดตรงนี้ได้นะ เนี่ยปิดตรงนี้ได้ท่านผู้ชม อันนี้เล่นสิบ auto นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าเล่นแบบนี้มันจะรอดหรือเปล่านะ โบนัสนะคะก็ลายเดิมพันมันก็ต้องตรงคล้ายๆกันนะโอ้ยดอกนี้ดอกนี้สวย เฮ้ย ได้สามสิบบาท โอ้โหไป ก็ลองดูท่านผู้ชมว่าจะรอดหรือเปล่า โอ้โห องุ่นมาเปล่า โอ้โห ได้อยู่ องุ่นมาสวย โอ้โห ดอกนี้อีกได้อยู่ โอ้โหท่านผู้ชม ได้มาเป็นลุ้นฟรีเกมด้วย สวย ได้เข้าฟรีเกมฟรีนะคะ ได้สี่ สี่รอบ แต่เข้ามาเนี่ยเกลือนะ ดูดิ เกลือทุกอันเลย สวยหนึ่งร้อยได้อยู่ ดอกนี้อีกสี่สิบเฮ้ย โอ้โหหกสิบสวย โอ้โหท่านผู้ชมค่ะ ได้มาสองร้อยหกสิบบาท เฮ้ย มันแตกง่ายนะ ก็ถือว่ามันมันดีอยู่นะ เกมโรมาพัทนะท่านผู้ชมนะ ก็ใครสนใจจะลองดูก็มาลองดูได้นะ โอ้โหสองร้อยหกสิบบาท ได้อยู่นะ ไป ลุยต่อท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขอเล่นเบ็ดสี่ห้าดูนะ จะเป็นยังไงเนาะ อู้ดอกนี้ร้อยสามห้า ได้อยู่ ไปต่อ ดอกนี้อีกสิบห้าบาท เออ เดี๋ยวขอเล่นแบบ เทอร์โบแล้วกันนะคะ มา มาดูนะคะว่าจะรอดหรือเปล่า เล่นแบบเทอร์โบนะคะ ดอกนี้อีกสิบห้าบาท โอ้โห โอ้โห ดอกนี้เก้าสิบ โอ้โห ดอกนี้อีกหกสิบ ได้อยู่ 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 โอ้โห ดอกนี้อีกสี่ร้อยหกสิบห้า โอ้โห big win เลยท่านผู้ชมค่ะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าแตกดีนะคะ โอ้โห เมื่อกี้เราไม่ได้โบนัสหรอ อ๋อ ไม่ได้โบนัสนะคะท่านผู้ชม ไป ไปเรื่อยๆเลย ดอกนี้อีกสามสิบปาด จะรอดหรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกัน ยังไงหกสิบบาท วาสั้น สามร้อยวาสั้น โอ้โห สามร้อยหกสิบ ดอกนี้ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้โบนัสเหรอท่านผู้ชม เฮ้ย เมื่อกี้ฉันนึกว่าได้นะ สรุปไม่ได้นะ อือ ดอกนี้อีกสิบแปดบาท โอ้โห เดี๋ยวเล่น bet มี bet ห้าสิบไหมอะ ไม่มีนะคะ มี bet หกสิบอย่างเดียว จัดไป ยี่สิบบาท ดอกนี้อีกร้อยยี่สิบยังไง โอ้โห จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ดอกนี้อีกแปดสิบ อื้อหือ ดอกนี้อีกยี่สิบ อื้อหือ เหมือนจะเกลือนะเนี่ย เริ่มจะเกลือแล้วนะคะ ดอกนี้อีกสิบบาท โอ้โห ดอกนี้อีกสิบสองบาท โอ้โห ดอกนี้อีกหกสิบ อื้อหือ ดอกนี้อีกสามสิบ อื้อหือ โอ้โห ดอกนี้อีกสามร้อยยี่สิบ สวย สามร้อยยี่สิบบาท ไปต่อท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเล่นเบ็ดสี่ห้าเลยแล้วกันนะ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วตอนนี้เริ่มมีโมโหแล้วนะคะ มันเริ่มจะกินเราแล้ว องุ่นสวย ดอกนี้ร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบบาท ดอกนี้อีกสามสิบ ยังไง ดอกนี้อีกเก้าสิบ ดอกนี้อีกสามสิบ ถ้าทางจะไม่ไม่ถึงฝั่งนะเนี่ย ดอกนี้อีกเก้าสิบ จะถึงฝั่งหรือเปล่า โอ้โห เก้าสิบบาท ยังไง เพื่อนๆ เอาใจช่วยด้วยแล้วกัน โอ้โห ดอกนี้อีกเก้าบาท โอ้โห ไม่ไปไหนเลยท่านผู้ชมคะ ไม่ไปไหนเลย ดอกนี้อีกสวย โอ้โห ไป ได้ฟรีนะคะ มาดูซิว่าเราจะได้สักกี่บาท เกลือจัง โอ้โห ได้ห้าสิบสี่บาทวะซันวะ ดอกนี้อีกมา อื้อหือ ยังไงเนี่ย โอ้โห สามสิบ โอ้โห อีกหกสิบ อื้อหือ โอ้โห ยี่สิบ ยังไงอะ ยังไงอะ โอ้โห โอ้โห ยี่สิบ อื้อหือ ตังค์ไม่พอนะผู้ชม โอเค เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ใครที่สนใจจะเล่นเกมโรม่าพาร์ทนะ ก็มาลองดูได้ บอกเลยว่ามันก็แตกนะ แต่ทำไมมาอัดคลิปมันไม่แตกวะ ก็งงอยู่เหมือนกัน เกมมีได้มีเสียนะคะ ได้เสียไหมซีได้เลย ขอแค่มารีวิวให้ดู ใครที่สนใจจะลองดูก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย